สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นการ response ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่กี่วันที่แล้วนะครับหรือจริงๆแล้วอาจจะเพิ่งเมื่อวานก็ได้ คือมีเด็กเสิร์ฟคนไทยทำงานที่อเมริกา เอาอย่างนี้ดีกว่ามีลูกค้า ที่อเมริกาเขียนที่บิล ซึ่ง คนไทยเป็นคนเสิร์ฟนั้น ว่า no tips for U.S. citizens only ก็คือทิปสำหรับ คนสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตเลย ไม่รู้ว่าเรื่องใหญ่โตขนาดนั้นไหม แต่ อย่างน้อยมันก็มีพาดหัวข่าวนะฮะ ที่ด่าว่ามากันเหยียดเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง ผมว่าอันนี้ก็ตลกนะฮะ คือ ด่า คนอเมริกา ซึ่งทางอย่างทางการเรียกว่าคนอเมริกาว่า เหยียดเชื้อชาติ แต่ด่าด้วยการเหยียดเชื้อชาติ คือด่าบุคคลไม่ได้หรอกฮะ คือมันเป็นคนโง่นะฮะ คนเนี้ยที่เขาทำอย่างเงี้ย และผมอยากจะชี้ความแตกต่างที่ค่อนข้างสำคัญนะฮะ คือโอเค ก่อนอื่นต้องให้ background นิดนึงนะฮะ คือผมอยู่ในกลุ่มฝรั่ง can understand Thai culture นะฮะ ฝรั่งสามารถเข้าใจวัฒนธรรมไทยได้ ซึ่งอันนี้ถกเถียงกันได้นะฮะว่าจริงหรือไม่ แต่ <laughs> เปล่าเปล่าผมว่ามัน ถ้าจะเถียงว่าไม่ได้ ก็มั่วนะฮะ แต่ก็ anyway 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 จะบอกว่า เรื่องนี้ มีคนเถียงว่า ก็ดีนี่ มีคนโดนอย่างนี้ซะบ้าง เพราะว่าคนไทยจะได้รู้ตัวว่าเวลาโดนแบบ เหยียดชาติมันรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือโอเค เรารู้กันหมดใช่ไหมฮะว่าที่ไทยฝรั่งถ้าจะไปเข้าวัดพระแก้วหรือว่า จะเข้าวัดโพหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะที่นับเป็นสถานที่เที่ยวในเมืองไทย ส่วนใหญ่ก็จะต้องเสียตังค์มากกว่าคนไทยนะฮะ บางทีคนไทยไม่ต้องเสียเลย แต่ฝรั่งต้องเสียอะไรเงี้ยฝรั่งนะคนต่างชาติคนที่ไม่ใช่คนไทย โอเค บางทีคุณหน้าตาเอเชียแล้วคุณไม่พูดมาก คุณก็ผ่านไปด้วยดี แบบว่าไม่ต้องโชว์บัตรว่าตัวเองเป็นคนไทย แล้วก็จริงๆแล้วเป็นคนต่างชาติ ผมเคยเข้าวัดโพกับเพื่อน เป็นคนเยอรมัน แต่ว่าเชื้อสายเวียดนาม พูดไทยไม่ได้สักคำ แต่ว่า ผมต้องจ่าย เขาไม่ต้องจ่ายประมาณนี้โอเค อันนี้แฟร์ไหมก็คงไม่แฟร์เท่าไหร่ แต่ ผมว่าประเด็นที่น่าสนใจกับเรื่องนี้นะฮะโอเค ฝรั่ง ในกลุ่มนี้ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ พูดกันเต็มเลยว่า มันอะไรนะสะใจ รู้สึกยังไงโดนบ้างเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับอันนี้นะฮะเพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ปัจเจกต่อปัจเจกนะฮะคือมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมโดยทั่วไป หรือถ้าจะให้มันเกี่ยวข้องก็ต้องมองว่าคนส่วนใหญ่ในอเมริกานะฮะสมัยนี้ถือว่าความประพฤติของคนอเมริกาคนนั้นนะหนุ่มคนนั้นนะ เหี้ยมากเลยฮะมันแบบ <laughs> ทำได้ไงวะ มันไม่โอเคนะทำอย่างเงี้ยมันเป็นการโจมตีคนที่หนึ่งคุณไม่รู้จักคือคุณรู้ได้ไงว่า คนนี้ แย่ขนาดนั้นจนไม่ แย่กว่าคนอเมริกาคือมีคนอเมริกาตั้งเยอะตั้งแยะที่ผมว่าเป็นคนไม่ดีและคนไทยที่เป็นคนดีถ้าเราแบ่งแยกอย่างนี้ได้ซึ่งผมคิดว่าการแบ่งแยกอย่างนี้มันค่อนข้างมีปัญหาอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าประเด็นคือ นั่นแหละฮะ ก็ มันเป็นการเหยียดเชื้อชาติจริงแต่ไม่ใช่การเหยียดเชื้อชาติเนาะเป็นการรักชาติตัวเองจนเกินเหตุนะฮะเรียกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้เหยียดเชื้อชาตินะฮะเขาไม่ได้บอกว่าผมไม่ให้ตังค์คุณเพราะคุณเป็นคนไทย เขาไม่ให้ตังค์เพราะว่าไม่ใช่คนอเมริกาอันนี้ต้องเข้าใจให้ชัดนะเขาไม่ได้ดูถูกประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียว เขาดูถูกคนไทยคนหนึ่งใช่แต่เขาไม่ได้ดูถูกคนไทย จะบอกว่า ใครที่มาดูถูกคนไทยไม่ว่าจะแค่คนเดียวเนี่ยก็เป็นการดูถูกประเทศไทย โอเค งั้น จะบอกว่า คิดว่าไอ้คนที่เป็นไอ้ผู้ชายไทยทุกคนที่ข่มขืนเด็ก เป็นคนที่เหี้ยมาก นะนี่ผมกำลังดูถูกเขาคุณจะบอกว่าผมดูถูกประเทศไทยอยู่หรอ ไม่ คุณบอกอย่างนั้นคุณบ้า แต่ผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญนะฮะคือผมก็เหมือนจะพูดไปแล้วว่า คนอเมริกาส่วนใหญ่นะฮะน่าจะถือว่าความประพฤติของผู้ชายคนนี้ มันใช้ไม่ได้เลยมันไม่โอเค แต่ ในทางกลับกัน คนไทยกี่คนที่ได้นั่งคิดว่ามันแฟร์ไหมฮะในทุกกรณีที่เราจะให้ฝรั่งหรือคนต่างชาติต้องเสียค่าเข้าในทุกๆครั้ง โดยที่คนไทยไม่ต้องเสียเราปกติคนไทยไม่ต้องแม้แต่โชว์บัตร อันนี้แฟร์ไหมฮะก็มันแฟร์สิคนไทยเนี่ย GDP ต่ำกว่าประเทศฝรั่งตั้งเยอะเนี่ยประเทศมหาอำนาจเนี่ยมันก็แน่นอนเข้ามาประเทศไทยเขาก็ต้องเสียตังค์นะสิ ก็ไม่รู้ค่ะมัน บางอย่างเนี่ยมันมีปัญหาอยู่นะฮะผมรายได้ต่อปี ผมแน่ใจว่ามันไม่สูงเท่าข้าราชการไทยหลายหลายคน สูงกว่าคนที่เป็นข้าราชการไทยที่ทำงานเป็นครูบ้างแต่ก็ไม่ได้สูงกว่าทุกคนแล้วก็คนที่เป็น อะไร นักวิชาการโทษ ก็พวกแบบ อะไรนะทำไมนึกไม่ออกเลยทำไมนึกไม่ออกเลย นักวิศวะวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยคือ ผมมีเพื่อนทำงานวิศวกร รายได้เขาสูงกว่าผมตั้ง2เท่า3เท่า ก็ ผมไม่ได้บ่นนะโอเคบ่นอยู่แต่ว่าไม่ได้บ่นที่แบบว่าทำไมเขาต้องรายได้สูงกว่าผมแต่แค่ว่าหรือว่าทำไมผมต้องเสียเพราะผมไม่ค่อยลำบากขนาดนั้นที่ต้องเสียแต่ว่า มันก็น่าเบื่อนะแต่ว่าผมไม่ได้ลำบากแต่ทำไมพวกเขาไม่ต้องเสียล่ะ คือทำไมแค่คุณเกิดในประเทศไทยคุณไม่ต้องเสีย รู้ได้ไงว่าคนไทยทุกคนที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยจะเคารพสถานที่พวกนี้ รู้ได้ไงว่าฝรั่งทุกคนจะสร้างความเสียหายแก่สถานที่พวกนี้จึงต้องให้เขาเสียตังค์ มัน คือผมว่าให้ทุกคนเสียตังค์ไม่ดีกว่าหรอ แล้วก็จะได้ตังค์เพิ่มสำหรับสถานที่พวกนี้ด้วยนะฮะมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น โอเคถ้าสมมุติว่ามีจัดทัศนศึกษาอะไรเงี้ยสำหรับเด็กเด็กต้องเสียไหมก็ อันนี้ก็คุยกันได้นะฮะลดราคายังไงก็เด็กก็ต้องลดราคาอยู่แล้วเนาะแล้วก็พอมาเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เอาราคาเหมาละกันที่ถูกกว่าปกติ ก็หลายเรื่องที่คุยกันได้นะฮะไม่ใช่ว่าก็ประเทศฝรั่งนี่มันรวยกว่าโอเคเข้าใจแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นฝรั่งที่ย้ายมาอยู่ไทยมานานแล้วแล้วก็ เงินน่ะทุกสตางค์ของคุณก็อยู่ในวนเวียนไปในระบบของไทย ไม่ได้ไปไหนไม่ได้มาจากเมืองนอกคือเงินก็มาจากคนไทยแล้วก็ให้กับคนไทยทำไมคุณต้องเสียเงินกับสถานที่พวกนี้ ไม่มั่วหรอ บางคนเนี่ยรายได้ต่ำกว่า โอเคผมจะไม่พูดว่าแบบ คนไทยส่วนใหญ่หรืออะไรเงี้ยโอเคแต่ว่าเอาแค่คำว่าต่างชาตินะถ้าสมมุติว่าคนพม่าคนเขมรอยากเข้าล่ะ ยังจะให้เขาเสีย ยังจะใช้ตรรกะเดิมเหรอฮะ คืออย่างน้อยผมขอให้ เปิดให้ตั้งคำถามว่าให้ทุกคนตั้งคำถามกับตัวเองนะว่ามันแฟร์หรอที่เราใช้คำว่าต่างชาติคือคนเขมรก็เป็นต่างชาตินะไม่เราหมายถึงคนฝรั่งเอ้างั้นก็เขียนฝรั่งสิเขียนว่าคนที่มีผิวขาวคนที่มาจากประเทศตะวันตก ซึ่งรวมถึงออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยอย่าพูดไปเลยนะครับว่าคนต่างชาติ โอเคก็ดีคนเขมรหน้าตาเหมือนคนไทยอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องเสียทุกครั้ง แต่ก็อาจจะต้องเสียบ้างไหมฮะแล้ว <laughs> จริงๆแล้วคนเขมรนั่งดูวิดีโอกูไม่ได้อยากเข้าอยู่แล้วช่างแม่ง ไม่รู้เป็นไปได้แต่ เราต้องพิจารณาหน่อยนะว่ามัน ไม่ ขัดกันหรอฮะคือ ผมว่าคนส่วนใหญ่นะไม่ได้คิดอะไรมากที่คนไทยต้องเสียหมายถึงไม่ต้องเสียค่าเข้าโดยที่คนต่างชาติต้องเสียค่าเข้า สำหรับสถานที่พวกนี้นะฮะ ผมแค่จะให้กลับไปคิด แล้วก็เถียงให้ดีนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องที่ผมยกมาเมื่อกี้นะคือไม่ใช่แค่เพราะ GDP สูงกว่าแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นตัวแทนของ GDP ของประเทศตัวเองนะฮะบางคนก็ย้ายมาอยู่ไทยเป็น10ปียังมีลูกแล้วมีเมียแล้วแต่ยังต้องเสียค่าเข้าอันนี้มันเวอร์ไหม เห็นว่ามีบางสถานที่ที่ไม่ให้คือแบบถ้า expat นี่ก็คือคนต่างชาติที่ย้ายมาอยู่ไทยแล้วแล้วก็ถือวีซ่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ ว่าเขาไม่ต้องเสียถ้าเขาโชว์บัตรได้อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกยังไงฮะอันนี้โอเคไหมฮะดีไหมฮะหรือว่าไม่ดีควรจะเป็นอย่างไร ที่แน่ๆฮะผมคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับหนุ่มคนนั้นที่อเมริกาค่อนข้างแย่เลยก็เหี้ยอย่างที่ผมบอกแหละเหี้ยจริงๆขอโทษที่ใช้คำนี้แต่ก่อนผมจะพูดสุภาพแต่เนี่ยผมก็ นิสัยอย่างนี้แหละ จะเสแสร้งว่าผมเป็นเด็กคนดีทำไมไม่ใช่เด็กคนดีเลยซะหน่อยเป็นคนทั่วไปธรรมดาชอบใช้คำหยาบชอบพูดสบถประจำ ไม่เป็นไร เนาะ เราก็
สวัสดีค่ะ
รับได้โอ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 ้เรียนภาษาเขมรกันโทษที นั่นแหละฮะก็จะพูดแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ